คนที่สื่อสารกับ ก่อนหน้านี้เราสื่อสารกับดีไซเนอร์เนาะให้ออกแบบให้ตามฟังก์ชัน อย่าง developer เนี่ยครับเราต้องสื่อสารให้เขาออกแบบหรือพัฒนาเนี่ยครับให้ตามที่เราออกแบบกัน แล้วก็ เรื่องของข้อมูลเนาะให้ดึงให้ถูกต้องนะครับ part นี้ก็ เดี๋ยวเรื่องเครื่องมือที่จะทำให้การสื่อสารกับตัว developer เนาะเดี๋ยวแอดก็จะมีสอนใน topic ที่ 2 เหมือนกันนะครับ โอเคสมมติเราก็ take time ให้ทาง developer หรือโปรแกรมเมอร์ พัฒนาเนาะ พอเขาสร้างเสร็จนะครับ เราก็ยังไม่สามารถเอาไปให้ user ใช้ได้นะ เพราะว่าเราต้องมีการทำ test ซะก่อนนะครับSA เนี่ยเราก็มา test ครับว่าหน้าตาเว็บที่สร้างขึ้นมาเนี่ย หรือเขาจะเรียกว่าเป็น UAT เนาะ ก็คือเป็นเว็บที่เป็นตัว test เฉยๆนะครับ แต่เป็นหน้าเว็บจริงๆแล้วนะครับ แต่แค่ไม่ได้ให้ user ใช้เนี่ย ก็ดูก่อนว่าตัว UAT หรือว่าเว็บเนี่ยครับ มันใช้งานได้โอเคยังนะครับ มีฟังก์ชันครบถ้วนหรือยัง มี error ตรงไหนบ้าง มีบั๊กตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับทำการโยงเนี่ย โยงไปเลย ก็คือเชื่อมระหว่างตัว actor กับตัวฟีเจอร์นั่นเองนะครับ ในความหมายเนี่ยเราจะมองเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้สามารถใช้ฟีเจอร์ของ Search ได้ ต่อมาเริ่มไล่ดูทีละฟีเจอร์นะ listen ครับเขาสามารถฟังได้ใช้ฟังก์ชันของการฟังได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ได้นะ ก็โยงไปเหมือนเดิม ยิบ อย่างนี้ นะครับ ต่อมาว่าสามารถใช้ฟีเจอร์ของการ purchase ได้ไหมก็คือซื้อได้ไหมเนาะก็โยงไปเลยว่าซื้อได้ใช่ไหมครับเขาเป็นลูกค้าเนาะมันก็ซื้อได้อยู่แล้ว ฟีเจอร์สุดท้ายครับเขาสามารถ exhibit เนาะหรือว่าสามารถอัปโหลดเพลงได้ไหมซึ่งอันเนี้ยก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยเป็นฟีเจอร์ของuser ที่เป็นศิลปินเท่านั้นที่อัปโหลดได้ใช่ไหม ทีเนี้ยก็จะเห็นแล้วเนาะว่าตัว บางที actor มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องสามารถใช้หรือ access ทุกฟีเจอร์ได้ของระบบนะครับพอ การแก้งานครับมี2แบบเนาะก็คือแก้งานตอนที่เราดีไซน์อยู่ เนี่ยสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันคือการดีไซน์ใช่ไหมครับแต่มีการแก้งานเวลาตัว product เราออกไปแล้วนะครับก็คือตัวเว็บหรือว่าตัวแอปมันออกไปแล้วเนี่ย ไออย่างหลังเนี่ยครับมันจะแก้ได้ยากกว่าเนาะ ถ้าเราแก้แต่ตอนดีไซน์ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมแนะนำวิธีนี้แล้วกันเนาะก็คือมีการอัปเดตงานนะครับอาจจะไม่ต้องประชุมก็ได้แต่มีการส่งไฟล์ แชทอะไรเงี้ยครับว่าเรามีงานทำอย่างนี้นะคุณโอเคไหมนะครับเก็บ feedback เขาเรื่อยๆนะครับ